วิวาห์บานฉ่ำการแต่งงานมีความสำคัญกับบางคนแต่ไม่สลักสำคัญสำหรับคนอื่นนิรนาม ฉับพลันหญิงสาวตกลงใจวิวาห์กับแฟนหนุ่มที่เป็นมัคคุเทศก์ความกดดันมหาศาลก็เริ่มจู่โจม เธอจำเป็นต้องละเอียดรอบคอบ เลือกบาทหลวงโทรนัดเพื่อนเจ้าสาวหาที่นั่งให้ญาติเตรียมเค้ก แม้กระทั่งเลือกชุดแต่งงาน ความคาดหวังทุกอย่างต้องดีพร้อมเรียบร้อยตามอุดมคติ ทำให้แต่ละคืนหล่อนเครียดหนัก หัวค่ำหนึ่ง หญิงสาวกลับบ้านด้วยอารมณ์วิตก เธอโน้มตัวสู่เก้าอี้หมดเรี่ยวแรง ความเห็นอกเห็นใจทำให้แฟนหนุ่มพูดขึ้น ที่รัก ผมคิดอะไรออกอย่างหนึ่ง อะไรคะ ถ้าการแต่งงานทำให้เราไม่สบายใจไม่จำเป็นต้องแต่งก็ได้นี่ รู้ม่านตาหญิงสาวขยายจ้องคนรักพิศวง ไหนๆเราก็ต้องเปิดใจอยู่ดี ผมเพียงอยากบอกให้คุณรู้ ในมุมมองผม เราไม่จำเป็นต้องผูกมัดด้วยกฎหมายค่านิยม หรือสมบูรณ์แบบให้ได้ตามเงื่อนไขมาตรฐานสังคม เราสามารถมีความสุขพอใจกับชีวิตไม่ต้องเหมือนคู่อื่นก็ได้ แววตาแฟนหนุ่มเต็มด้วยความบริสุทธิ์ซื่อตรงแท้จริง หญิงสาวตึกตองชั่วครู่ ไม่ดีหรอกมั้ง ทำไมล่ะ มือขวาเธอยกสางผมจนเหยียดยาวถึงหัวเข่า ก็การแต่งงานเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ชีวิตคู่เดินหน้าป้องกันความสัมพันธ์เลื่อนลอย เป็นเรื่องความมั่นคงของความรักความรู้สึกไว้วางใจพันธสัญญา คิดจริงๆเหรอ เสียงแฟนหนุ่มแทรก ว่ารักนี้จะไม่มีที่สิ้นสุดความรู้สึกเป็นเรื่องเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะ กระแสเสียงเขายังเต็มด้วยความจริงใจไม่อ้อมค้อมเลย คุณหมายความว่ายังไง วันนี้เราอาจรักกันแต่คืนข้างหน้าความรักอาจหมดลงก็ได้ ผมแค่ไม่อยากให้เราทนทุกข์หรือต่างฝ่ายหย่าร้างด้วยค่าใช้จ่ายที่สูง เขาเว้นช่วงนิดนึง จ้องลึกเข้าดวงตาเธอ หรือ ปล่อยให้กระดาษแผ่นเดียวมาทำลายความผูกพันดีๆแต่การแต่งงานคือความปลอดภัยสำหรับผู้หญิงผู้หญิงต้องการความรักต้องการเป็นที่รู้จักและเป็นที่รัก คุณแต่งงานเพราะอยากปลอดภัยเหรอ หมายความว่าที่ผ่านมา เรื่องระหว่างเรา คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างนั้นเหรอ คำถามนี้ทำหล่อนสะดุดกึก คิดดูนะ เงินก้อนนั้นจะทำให้เราซื้อรถบ้านเคลื่อนที่ขับเที่ยวตามลำพังทั่วประเทศ คุณกับผมชอบเดินทางใช้หาประสบการณ์ไม่คุ้มกว่าเหรอ นาทีเต็มๆที่ความเงียบปกคลุม หญิงสาวไม่ได้ปฏิเสธ แต่เธอเห็นด้วยเป็นความคิดเข้าท่า พอลึกๆดูดีการแต่งงานเหมือนดาบสองคม ทุกสิ่งในชีวิตมีข้อแลกเปลี่ยน เราต้องละทิ้งบางอย่างเพื่อได้บางสิ่ง เสียงแฟนหนุ่มพูดต่อ นี่ต่างหากคือความสุขแท้จริงของเราตกลงไหม เราต่างก็ต้องการแบบนี้ ใช่ไหม เสียงเก้าอี้ถูกเลื่อน หญิงสาวลุกเดินไปจูบหน้าผากเขา จากนั้นหันหลังกลับขึ้นบันไดตรงสู่ชั้นบน เธอหยุดนิดนึงและหันหน้าพูดอย่างอมยิ้ม สายตามีแววสนุกเหมือนเด็กน้อยได้ของเล่นชิ้นใหม่ ขอบคุณนะคะที่พูดถึง จริงอยู่การแต่งงานเป็นสิ่งจำเป็น เป็นเรื่องทางศาสนาสำหรับความสัมพันธ์ทางเพศศีลธรรมยั่งยืนระยะยาว มันช่วยเราเรื่องลูก ทรัพย์สิน การรักษาความลับผู้ป่วย ความเชื่อ ค่านิยม สิทธิประโยชน์มากมาย แต่ทว่าก็เป็นเรื่องความแตกต่างส่วนบุคคล มีผู้ชายและผู้หญิงมากมายหลายคนในโลก อยู่โดยปราศจากมัน แน่นอนหลายคู่เผชิญความท้าทาย ผจญอุปสรรคหลากหลาย แต่ชีวิตคู่ก็แบบนี้